แล้วคุณกีดเขารอดได้ไงวะ
เฮ้ยไม่แน่
คือผมหลบได้ไง
หลบได้ก็แบบแบบหลบดิจิตอลไง
ยิงยิงยิงโดน
<laughs> ระเบิดดิจิตอล
ว่า
กวนซดตี
ผมก็จะบัฟเป็นดิจิตอล
เออเพราะว่าผมไปหาคุณกิตก่อนดีกว่ารวมตัว
คิดยังไม่หา
เออว่า
ไปรวมที่อู่เลยฮะไปที่อู่เลย
ทำไมถูกวะเนี่ย
ได้นะครับอูไหนวะ
อ้าวใครอยู่ชิงช้าสวรรค์นะไม่เห็นเจอใครเลย
อู่มันมีตรงนั้นอะ
ตรงตรงไหนเนาะ
อูฟ็อก
ตรงที่ขายรถอะไม่ใช่อู่หรอก
ใครบอก ใครบอกว่าอยู่ตรงชิงช้าสวรรค์นะผมไม่เจอใครเลย
ขายรถเหรอ
เดินเดินไปหาดิเดินไปดิ
เนี่ยผม ตอนนี้ผมตอนนี้ผมกำลังไปชิงช้าสวรรค์ครับใกล้ถึงแล้ว
ผม
ชิงช้า
เออ
ถึงแล้ว
สวรรค์
นั่นแหละ
ผมถึงแล้ว
อ๋อเริ่มเจออู่แล้ว
ไปหาเลยไปหาเลย
เดี๋ยวผมเฝ้าเดี๋ยวผมเฝ้ารอคอย ยัง
ไอ้แบงค์มีรถเมล์เว้ยลองไปดูเปล่าว่าขับได้หรือเปล่า
ไปดูเลยไป
เอ้ยผมเจอแล้วผมเจอคุณละ คุณมีกระเป๋า
เยอะมีคนโทรมา
คุณมีกระเป๋าไหมวะ
เออแป๊บนึงนะมีคนโทรมา
รถน้องเมย์
คุณเนี่ย
อะไรวะน่ะ
ผมอยู่คุณเนี่ย
รถน้องเมย์รถน้องเมย์
อ๋อทูบ็อก
ปืนตก
ตัวบล็อกเก็บไว้เผื่อซ่อมรถได้
ฮัลโหลมาแหละ
ทูบ็อกนี่ไง
ตอนนี้ผม เนี่ยเอาวันนี้คน
เอาแลนเอสแลนเอส ต่อยทักสักหน่อย
หาเรื่อง
ผมเจอเมืองแล้ว
หาเรื่องตัว สี่สี่สัตว์สี่สัตว์
ขึ้นรถไม่ได้วะ
ต่อยทักต่อยทัก
สี่สัตว์
เป็นเป็นกฎข้อแรกของ
สี่
ดูว่าไหนผม
เราครับ
ยิงแม่งเลยสัตว์
อยู่เมือง ดูว่าไหนผมอยู่เมืองไหน ดูว่าไหน
เฮ้ยอย่าฟันผมคุณจะฟันผมทำไม
อือมันไส้
เอา
ไป
เอาหน้าสั่นอีกเอา
ใครใครเจอใครอยู่แถวนี้ครับ
แกเลยอีก
ผมผมผม
อ๋อ
ผมเปิด จี พี เอส ดูก็ได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เทพเกมเมอร์เขาจะด่าผมไหมเนี่ย
เห็นคุณ
เกมทีวี
อยู่นู่นอยู่นู่น
กิตแล้ว
ก็ต้องแกเลือนไหลอีก
ผมมันอยู่ตรงเมือง
ใครอะ
มัน
ผมเองผมเอง
คุณน่ะคุณก็เองหนึ่ง
ดูว่าไหน
หายชุดทหารนะผมเอง
คุณต้องมาฟัน เลยด้วยอ่ะ
ผมกำลังตามไปมาแล้วมาแล้ว
ดู
แล้วก็ไอ้แบงค์ <laughs> ไปต่อย
ดูว่าไหนผมอยู่ตรง
โอ้ยต่อยผมทำไมเนี่ย
แบงค์ไว้
คุณรัฐเอสครับคุณมีของอะไรดีๆให้ผมบ้างไหมครับ
เขาชื่อทีครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมพาไปเก็บ sniper ดีกว่าป่ะ
โอเคผมไปด้วยผมอยากผมอยากมีปืนเป็นของตัวเอง
อย่าวิ่งไปไหนครับมันมึนหัวครับ
จะบอกนะ
อยากมีปืนเป็นตัวเป็นตนกับเขาบ้างครับ
เขาชอบต่อยนะ
ไปหาของสักที่เถอะ
ค่าซอมบี้แล้วลูกมันอ่ะทำมันก็ได้นะ
ขอขอครับ ดูครับ
อะไร
ครับ
บางครั้งก็ drop บางครั้งก็ drop ได้ของ
ผมอยู่แถวนั้นปะแถวคุณอะ
ค่าซอมบี้
ไม่ได้อยู่แถวนั้นครับ
อยู่เมืองไหนเนี่ย
เออค่ะ
คุณอยู่แถวเมืองทะเลทราย
อยู่เมืองทะเลทรายฮะ
เดี๋ยวผมนำทางพาไปหาเพื่อนให้อีกสามคน
เฮ้ยลงชั้นใต้รถไฟใต้ดินหน่อยมีของมีของ
สามคนอีกสามคนต้องขึ้นไปต้องขึ้นไป ต้องวิ่งขึ้นไปหา
ไปไปนะ ลงล่างก่อนดิ
เฮ้ยรถกระบะใครครับ
ขึ้นก่อนเดี๋ยวผมขึ้นก่อน
ไปไหนอ่ะ
จะลงทำไมครับ
มีของมีของ
หนีก่อนฮะหนีก่อนเลยจับก่อนเลยฮะ
เอ็ม สิบหกเอ้ย เอ็มสี่
ดูผมหน่อย
เฮ้ยเน็ตเวิร์กหลุด
ว่าผมต้องไปทางไหนครับ
คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
ผมต้องไปทางไหนครับ
เดโดแม่งนี่เอารถกระบะหนีไปแล้ว
อยู่รถไฟใต้ดิน กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลัง
ออดรถไฟใต้ดินแฟ
ไหนอะ
คุณพีมครับ
แต่ผมวิ่งไป
แม่งหนีไปแล้ว
พีมคุณพีม คุณพีมผมอยู่ไหน
ยิงไม่ทันเมื่อกี้ได้ยิง
มีอะไรบ้าง
ดูไหน
ล้อหน่อย
เฮ้ยใครวะ
กูขึ้นไปแล้วกูขึ้น
คนไหนไหน
ใครวะ
แล้วฮะมันมันอยู่ที่เดิมฮะ
อยู่ที่เดิมใช่ป่ะ
อุ้ยมันยิงผมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เวละ
เฮ้ยมึงเคยใครวะยิงแม่ง
ไม่
ซาด
หลบก่อนเลยฮะหลบหลบ
ไอ้แบงค์ตาย
ตามผมมาตามผมมา ตามผมมาเบย
เฮ้ยเอา
อ้าวหลุด
อะไรวะเนี่ย
เน็ตค้างโอ้ยต้องขึ้นไปใหม่อีก
ไป
กระตุกกระตุกไอ้สัส
อยู่ไหน
โชคดีครับผมยังมีแมปให้ ไปไปไปคนละเน็ตไป รัดแอนนี่ว่ะอันผิด
ลงดิ
คุณกิตขับ
อุ้ย
อืม
รถขับรถได้ใช่ป่ะ
เอ้า
เอาไว้หลุดอีกแล้ว
ไม่ลงให้ผมอ่ะ
เน็ตยังไงเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยแหละแม่งงงเหมือนกันครับ
เฮ้ยเน็ตมันอยากมีเคกับเราอะ
เอ้ยผมตามบัณฑิตมาแล้วอะ
เราหาที่หลบก่อนไหมสไนมันอยู่ไหนไม่รู้อะผม
ผมเจอ
ใครวะอยู่อยู่บนสุดของใครครับอยู่บนสุดของแมปเลย
หาไม่เจอ
อุ้ยสัตว์จะยิง
เฮ้ยรถกระบะโอ้ย network เงี้ย
เก็บ
รถกระบะวีโก
มึงฆ่ากูเลย้
ไอ้สัสเฮ้ยใครว่ายน้ำครับ
นั่นน่ะสิครับ
แม่งว่ายโคตรไวเลย
อยู่เมืองทะเลทราย
เอาแล้วก็วาร์ป
ไอ้รถกระบะอยู่ไหนวะนู่นน่ะ
อยู่ใกล้ๆน้ำอ่ะ
ไอ้เชียดแม่ง แม่งว้ามา
เฮ้ยเฮ้ยไปตรงนี้ไปไปตรงนี้ครับ
รถแม่งว้าแม่งโคตรงงอ่ะ
ตายแล้ว
กันไว้ฮะกันไว้ฮะเอารถกันไว้
เอาครับคุณรัฐแอนนะครับคุณจะไปไหนครับ
หาแมปครับ
คุณแยกทางกับผมอีกแล้วนะครับ
เออ
ฆ่าซอมบี้ดับของสิครับ
นั่นสิครับผมหาอยู่
แม่งอยู่แถวไหนวะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นขับรถกระบะ
ผมไม่เจอซอมบี้สักตัว
คุณอยู่กับผมคุณอยู่กับผมเดี๋ยวผมช่วยหา
จะยิง เจนโดโคล่ามาก
ใครก็ได้
เฮ้ยเจอโซดา
ใครก็ได้มาที่
เฮ้ยใครใคร
เดี๋ยวละ
สวีลา
sniper เสียง sniper
โซดาเจอของกิน
ผมเคลียร์เองผมเคลียร์เอง
อ่ะเดี๋ยวผมทิ้งให้เดี๋ยวผมทิ้งให้มา
เฮ้ยแม่งจะ
รถกระบะ
ผมทิ้งนมให้ อ่ะ ทิ้งอะไร
ทิ้งอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ๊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 ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
นม
ไอ้เหี้ย
หลบแล้วครับ
นะ
โอเคเก็บละเก็บละ
จบแล้ว
ตาย
ไม่คุณกิตโอ้ตาย
เอามันไม่
เชียร์กูหลบก่อน
กูคนเดียวแล้วครับ
ไปเจอปืนเจอปืนเจอปืน
เป็นไรอ่ะมึงสั้นปะไม่เอา
ปืนสั้นปืนสั้น
แม่ง sniper
ไม่ใช้ใช้คาตานะ
ส่อง
จะใช้ละผมจะใช้ละ
ป๊อป เอ้ยเฮ้ยแล้วทำไมกูปีนน้ำไม่กูปีนมาอยู่บนสุสานเนี่ย
มีอยู่สิบเจ็ดนัดนะ มีอยู่สิบเจ็ดนัด
อย่าให้เจอนะ ออกมากูยิงเลย
สุสานจะมีของไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยจะทางเก็บน้ำมันแป๊บนึง
เออเก็บไปเลยเก็บเลย
อย่าให้เจอนะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
คนที่ฆ่า
แล้วก็เจอ
เจอถุง
อย่ารู้เลยอ่ะ
มีดอีกแล้ว
เบอร์เกอร์เจอถุงเบอร์เกอร์
อยู่เมืองหนึ่งกันหมดเลยนี่หว่าแล้วก็เมืองทะเลทรายสองคนครับ
อ้าว ร้านแอนครับหายไปไหนครับ
ใครอะครับใคร
อุ้ยมันเป็นซอมบี้เบะ
เฮ็ด
จะวิ่งทำไม
เอ้ย
ไปแล้ว
เออนั่นแหละผมเองผมเอง
กูจะฟันมึงโดนไหมเนี่ย
อย่าฟันผมคุณจะฟันผมเอา
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยว้าไปไหนวะสวัสดีเพื่อนเกมเมอร์
อี
แบงค์คุณแบงค์
อี
ครับผม
คุณมี
พี่เก
กูฟัน
มอร์ฟีน
ตพี่เกต
มึงโดนไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
พี่เกตอะไรคือ toolbox อะอะไรคือ
ไอ้สัตว์
ไม่มี
toolbox
นอนวิ่งด้วย
ไม่มีไม่มี
หัวดอมาก
toolbox คืออะไร
เก็บมาเลยฮะมันมันไม่มันไม่
โอ
ผมจะ
้
เต็มกล้องก็เก็บมา
ฆ่าซอมบี้
ไอ้
เลยฮะมันไม่กินที่กล้องนะเก็บเลย
ห่าอย่าให้กูเจอปืนนะ
เฮ้ยพูดทีละคนดิ
ตรงนี้กล้อง
เรากำลัง
เดี๋ยวฆ่าซอมบี้เลยเด็ก
เออมึงมึงยืนแล้วมึงยืนแล้วมึงเจ็บ มึงเจ็บไอ้สัตว์มึงวอล์กใส่กู
อะไร อะไร
ไอ้เชี่ยแม่งแหลกว่ะ ตายยากจริงมึงเนี่ย
มอร์ฟีนมอร์ฟีนเจออ่ะ
ไอ้
อะไรวะ
เจ็บเจ็บ
อ๋อเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์บางกูอีก
ไม่ใช่นี้
โอ้โหแม่ง ไม่ตายวะ ฟาดไม่ไหลรอบแล้ว เชี่ยมึงอึดเหรอเลือดก็ไม่ไหลเลือดไม่ไหลออกด้วยนะถ้า
ไอ้แก่มรีบจากเอ็ก
ผมขอรู้จักผมก่อน
มันไหลออกมึงเจ็บ
เอ๊กระดูกไม่หักแล้วเดี๋ยวหาของกันปืนลั่น
<laughs> ลื่นตะกร้า
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกลับมาฆ่าสมัยเออ
ลื่นตะกร้า
ลั่นปืนลั่น เอาเลย
คุณละ
กลับฆ่าสมัย
โชคดีปืนลั่นยิงไม่โดน
คุณก๊อฟคุณก๊อฟคุณละว่ะ
ไปไปไปรับไปคนนึงดีกว่าปะ
ปืนลั่นยิงไม่โดนโชคดีแฮะ
ละคุณก๊อฟ อุ้ยใครวะไอ้เทพ
เดี๋ยวผมจะกลับมาฆ่าคุณสมัยนะครับ
โดนมาแล้ว ใครมันกั้นไม่รู้
แม่งมีปืนแม่งมีโคโยตี้โอ้โหยังดียังดีจะกลับมา
ทางนู้นหนึ่งคน ยุส อืม
ตอนนั้นมีกระเป๋าใส่กลางกันหมดเลย
ฆ่ามัน
เรามีหลานจริงอ่ะเรามี
มันสีขาวอ่ะ
ไอ้แก่
หลานมา
ไอ้แก่แฝดนี่หว่าแม่งเพิ่งจะเจอเนี่ย
เป็นมันดิ
ใครเป็นแบนดิตนะ
แฟนมันคงครับทำไม
แฝดนรกทุย
ไอ้สมายอ่ะ
พวกเราครับแอบไปครับคือยิงกัน
เออไอไอสมัยคุณเจอฮะ
เออเออ
เดินช้าๆหน่อยดิไม่งั้นโดนยิงนะเว้ยเดินช้าๆหน่อยเดี๋ยวโดนยิงเนี่ย
ผมเดินลงมาที่เมืองแล้วเดินลงมาที่เมืองแล้ว
อีกคนเนี่ยจะไปหา
คุณยิงผมสิครับคุณคุณจำเป็นเนี่ยเขาว่าแฟนนรกเนี่ย
เออแม่งไม่หลานมันลบมีด้วยเนี่ย
แฝดนรกแม่งมีลูกทั้งลูกสองทั้งปืนพกเลยแม่ง
ไอไอ
ผมเกือบยิงโดนละโชคดีผมมีสติปืนมันลั่นไปเอง
เออมันลั่นเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
หนึ่งแล้ว
เฮ้ยคุณไปก่อนเลยคุณไปก่อนเลยไม่ต้องรอผม
ผมผมอยากรอเพื่อนอ่ะ
ใช่เหรอนั่น
ผมรอผมผมจะรอคุณอ่ะ
เฮ้ยของตก
ไม่เอาผมจะรอคุณผมจะรอคุณแบงค์ครับ
กูว่าอะไรแม่งรถชนเป็นตรงไหนวะ ข้างล่างหรือเปล่านี่ไง
เดี๋ยวผมจะวิ่งผมจะวิ่งหา
ใครใครใคร
หยุดหยุด
ใครอยู่คาใครอยู่เมืองคาสิโนบ้างฮะ
หยุดเดี๋ยวยิง หยุด
หยุดหยุดกูยิงกูยิงเอ้ย
ไม่รู้ว่าผม
หวายหยุด
ออกเอ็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 
อะไรก็
น่ะมันไม่หยุดยิงนะเว้ย
กหยุดหนีไปไหน ปืนลั่นไปนัดนึงอีกแล้วเนี่ย
อ่าโอเคเอ็กนี่เอง
ใครใครอยู่เมืองคาสิโนบ้างครับ
ครับการคนหัวใจครับ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนเนี่ย
ไปลงไปเมืองหนึ่งดีกว่าเฮ้ยไปรับอีกคนอยู่อยู่นู่นอยู่นู่น
ใครใครอยู่เมืองคาสิโนบ้างครับ
คาสิโนคาสิโนอย่า
ตัว
เอ้ย
ผมไปหา
ตัวตัวตัว
ผมอะผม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 
เอาคุณแบงค์คุณหายไปไหนกันเนี่ย
ตรงเนี้ย
จำได้แค่เขาแปด
เดินไปเดินไปเดี๋ยวเดินไป
ผมอยู่เมืองคาสิโนผมอยู่เมืองคาสิโน
อย่ามันตามมา
อ่า
คุณได้ map มาเมื่อกี้
ที่ ไอ้
นั่นไอเอ็กเปล่าวะ
คนที่มาอยู่คาสิโนอ่ะหาของก่อนเลยครับ
ครับเอเอ็กครับ เอเอ็ก
ไอเอ็กใช่ไหม
เอเอ็กมันไม่อยู่กับพวกเราอีกแล้ว
เอ้ยผมอยากได้มีดหรือไม่ก็ปืนเอาไปยิงไอ้ไอ้สมายข้างบนหน่อยดิ
โคโยตี้แบ็คแพค ใช่ไหม
เออ
ไอ้สมัยอยู่อันดับสิบ
จะฆ่ามัน
จะฆ่ามัน
เราต้องลงตั้งรถไฟก่อน เอ้ย อ้าว
ผมกำลังไปหาใครบางคนอยู่ครับ
เออซ่อมอยู่ ซ่อมแม่งบนหลังคาด้วยโอ้ย
กล้วย
เฮ้ยแม่ง
นี่ขาด
ทอดอะ
โหดจัด
คันนี้ขาด engine กับน้ำมันครับ
มารวมตัวกันที่รถรถจิ๊บเลย
Vaccine Man นะครับ
ที่ไหนที่ไหน
ครับ
อยู่โคตรไกลอ่ะ
ไอ้ตรงนอกเนี่ยครับมันจะมีรถจิ๊บอยู่อีกคันนึงครับมันขาดน้ำมันกับ ล้อครับ แต่ว่ามี engine
ล้อเหรออันนี้ผมขาดทุกอย่างเลย ช่วยๆกันซ่อมรถครับผมกำลังซ่อมรถ
อ้าวลงไม่ได้
เจอแบบ
อีกคันหนึ่งอยู่
เออลงได้ละ
อันนั้นเจอแบบคน
เฮ้ยผมเจอ engine
รีบๆมารวมตัว
ไหน
เครื่องยนต์อีกแล้ว
กันก่อนครับ
เจอ
เฮ้ยมึงมาไหมไอ้ตัวตลก
เฮ้ยผมเจอ engine เครื่องยนต์ ผมเจอเครื่องยนต์อ่ะ
ตัวเฮ้ยตัวไหน
เจอเครื่องยนต์เก็บมาเก็บมาเก็บมา อู้ไอ้สัตว์ บวกกับกูเหรอ
ไอเฮเว่นคุงออนแล้ว
ไอ้เชี่ย
เจ็ดแม่ ใส่ดีเต็มไม่ต้องใส่หัวหา
คนซ่อมรถอยู่ โอ้โอ้ไอ้เชี่ย
ใครหัวเราะอะ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะผมช่วยยิงมันให้ครับ
ลงไป ช่วยมันยิงช่วย
อ้าวมันตายแล้ว
อ่าตายแล้วใช่ไหม
ตายคารถด้วย
เดี๋ยวได้ได้ซ่อมซ่อมรถต่อ
ตัวยันรถเลย โอ้ของเยอะแยะเลยมีพิซซ่ามีกระสุนปืนสั้นของผม
โอเคซ่อมเสร็จแล้ว
เจอเจออยู่รถคันไหนเจอคันไหนเจออยู่คันไหน
แล้วเดี๋ยวผมเอา
เฮ้ยใครต้องการเครื่องยนต์
engine เข้าเข้านี่ก่อน น้ำมันใส่ไป
เจอรถอยู่ไหนอะ
engine ไป
ผมกำลังไปพีระมิด
อืม
ทำอะไรนะครับคุณแจกไพ่เหรอครับ
ใช่
กำลังซ่อมรถอยู่อย่าเพิ่ง
ที่เราเจอกันปะ
เอาเลยซ้อมรถทำท่าอยากจะแจกไพ่
เจอ
หาหาล้อมาหาล้อมา
เจอรถอยู่ไหนฮะเจอรถอยู่ไหน
แป๊บนึงเดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมไปหาครับคุณกิต
อยู่ไหนกัน
บนรถมี พี ห้ากับลูซี่เก็บเสียง
คุณกิตลงมาครับแล้ว
ไหนอะ
เจอรถอยู่ไหนอะ
ก็มาที่ริมขวาสุดอะ
อ๋อผมเจอแล้วในแมปอย่า
ตรงสะพานอะ
รีบวิ่งฮะอย่ารีบวิ่งฮะ
ครับผม
ใครไม่รู้ว่าอยู่ในแมปอะ
อีกคนนึงเหรอ
เอามา
ผมอยู่กับคุณ Vaccine Man ครับ
ใช่
ผมอยู่ที่อายาพ่อ
ผมกำลังซ่อมรถอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ คุณกิตป่ะคุณกิต
ดูดูให้ดีดูให้ดีเปิดดูให้ดี
ใช่ใช่
คุณกิตแน่นอน
อ่ะมันว้าไปว้ามาวะ
อินเทพ
เออ
ดูรอบๆด้วยเผื่อมีคนมา
ครับผมนั่งอยู่ครับผมลุกไม่ได้ครับมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ
กดแม่เอ่อการันเอ้ย
เหมือนมันค้างอะไรสักอย่าง
ไม่ม้วนไม่ม้วนไม่ม้วนเออ
เราเรากำลังจะไป
นี่ผมเจอเหรอครับ
เรากำลังไปส่งธงครับ
ตอนนี้ผมเจอตั้งนานแล้ว
ให้มันเนี่ยจะเดินได้
ผมกำลังมาสมทบ พวกคุณครับ
แม่งซ้อมไม่เสร็จเลยตอนเนี้ย
ใครวะช่างมันเถอะไม่ยิงมันหรอก
ฮะ
ผมเป็นคนดีครับผมไม่อยากทำความชั่วครับ
พี่อะไรสัตว์
ไอ้ใครคนขับรถ
ผมไม่อยากทำความชั่วครับ
ด่าใครวะ
รถบัสครับจอดตอนจอดจอดหน่อยจอดหน่อย
ด่าพี่ฮะด่าพี่ฮะด่าพี่
ชิวมันไปนู่นเลย ผมครับผมครับ
ใครฮะ ขึ้นรถฮะขึ้นรถเลยฮะ
เดี๋ยวผมเฝ้ารถจี๊ปให้มีคนหนึ่งช่วยเฝ้ามันเป็นใครไม่รู้อะ
รถแม่งเด้งนี่ด้วย เดี๋ยว ไม่ขาดไม่ขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ผมไงผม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 เองผมเองผมเอง
รถคันนี้ขับอะไรครับรถรถ
คนดี
ใครอะ รถอะไรเนี่ย
ขาดน้ำมันครับ
อ่าได้ จอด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 
เฮ้ยใครอยู่ในรถอ่ะ
ไม่รู้อะ
จอดครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้จอด
ไอ้ลิน
ไม่รู้อะ
ใครวะ
โอ้โห
ไม่ใช่คนที่
ลิน
จอดจอด
ล้อ
เรารู้จักอะ
จอดจอด
รถ รถบัสจอดจอดรถบัสจอด
โอ้
จอดครับจะเติมน้ำมันให้
จอดเท้าเออ
เดี๋ยวผม มึงจะดิฟทำไมครับ
กูจะลากมันออกมาต่อยตุ้งปัง
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวยางก็
โอเค เติมน้ำมันให้
เฮ้ยไอลิสไปแล้วไอลิสไปแล้ว ไอ้ลินอยู่นอกรถฆ่าแม่งเลยลินน่ะ
รีบเก็บแล้ว
ผมไม่อยากฆ่ามันเออ
ขึ้นรถ อ่าผมเติมแล้ว
สุดท้ายผมก็ต้องฆ่าใช่ไหม
ไป
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไป
ไป
ตายซะ
เก็บน้ำมันต่อ
ไป
ไปป้อยตายแล้ว
แล้วคุณจะลงทำไมครับ
ตายแล้ว เปิด
แป๊บหนึ่งฮะ
ขึ้นมาเร็ว
ผมผมที่ขึ้น
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
ตามมา
ไปหาน้ำมันต่อเนี่ย
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมเป็นคนดีครับผมผมช่วยฆ่าแล้วครับผมเป็นคน
ปั๊มน้ำมันอยู่ไหนอ่ะปั๊มน้ำมันอยู่ไหนอ่ะ
ทางซ้ายครับ เอ้ากูลงมาเองได้ไหม ไอ้เหี้ย
รถมีการกระเด้งด้วย
ขึ้นเนี่ยครับ
เฮ้
อ้าว
ย
เฮ้ยจอดรอด้วย
ลุงเคาะ
ขึ้นไม่ได้อะแม่ง
จะทรงพลังไปถึงไหนครับ
แหลกๆไงไม่รู้ อ่าขึ้นได้ละไป
ไม่ยิงปืนน่ากลัวชิบหาย
แหลกครับ
อ่าเน็ตเวิร์ก
เลยเฮียเนี่ย
เอาเฮ้ยลงมาได้ไงเนี่ย
อ่าประตูเปิดเอง เฮ้ยเอา
อยู่ใต้รถเลย
ขึ้นมาได้
ซอมบี้มีของอะไรให้โดปะ
ไปห้าห้าห้าวะเนี่ยอ๋อกูรู้ละกูรู้ละ
คุณกินอ่ะ
เอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
คนแก่
เอาเฮ้ย
ทิ้งเลย ทิ้งเลย
เฮ้ยซอมบี้มี ยู ซี อ่ะซอมบี้มี ยูซีอ่ะ
ส่งไม่เป็น
มาเก็บดิ
อ๋อเหรอ
รัดแอดรัดแอด
โอ้ย
รัดแอด มาเก็บ ยู ซี ดิเดี๋ยวเร็วซอมบี้จะหายแล้ว
ไม่ไม่มีใคร
เดี๋ยว
แอด
มองเห็นผมครับ
พี่ค่อยกดแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ค่อยกด
เนี่ยมาเก็บ
ผม
ไม่มีใครมองเห็นผมครับ
ยู ซี เนี่ย เนี่ยตรงศพเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เนี่ย ศพเนี้ย
เอาเนี่ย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 
มี
ไม่ใช่ผมวะเนี่ย
เร็วๆขึ้นเร็วไอ้แบงค์
ถามจริง
โอ้โหทำไม
เออเออเร็วเร็ว
มันกำลังจะขึ้นอ่ะมันวักอ่ะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งให้รัดแอดอยู่ไหนอะ
เหมือนกันนะเว้ยทุกคนแหละ
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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 ทำธุระให้พ่ออยู่
เออค่อยสบายหน่อย
คุณทีครับคุณที
น้ำมันอยู่ไหนปั๊มน้ำมันน่ะปั๊มน้ำมันอยู่ไหน
ไปทางขวาครับ ทางขวาครับทางขวา
ที
นะ
คุณทีครับ
ขึ้นสะพานไป
คุณที
ครับครับ
มองเห็นผมปะ
ขึ้นสะพานไปครับ
มองเห็นผมปะ
ไม่เห็นอะ ไม่เห็นอะผมเห็นคุณอยู่ข้างบนน่ะ
เอ้าชนตำรวจซะงั้นตรงไปตรงไป
เอ้า
ใช่ป่ะ
ทางไหนวะจำไม่ได้
ใครวะ
ทางขวาครับทางขวา
ใครว่าอยู่ข้างบนตึกอะ
อ้าวนั่นไปซ้ายอีก
เอ๊ะเอ๊ะ
ทางขวา
เออ
แล้วก็ซ้ายครับ
ก็ผมเฝ้ารถจิ๊บฮะ
เอาเอา
ไหม
ตรงไปเรื่อย
นี่มันซ้ายแล้ว
แต่มีปืน
โอ้ผมผมเจอคุณเน็กละ
ๆจำได้เปล่าทางไหนครับ อย่าไป เรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
ไป bandit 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 รู้จัก
ๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
เรื่อย
ร้อย
ๆเดี๋ยวให้หา
ๆตอนนี้ผม
จะฆ่าซอมบี้
เอ้ย
รอผมด้วยรอผมด้วย
โดน bandit
ตายแล้วครับ
เจอปั๊มแล้วใช่ป่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
เอาโอเคผมกำลังไปหาระวังด้วย
เฮ้ย bandit bandit เจอ bandit
คุ้มกันด้วยฮะคนข้างๆลุง
ต้องรีบหลบ
ตัวอะไร
คุ้มกัน
ก่อนต้องรีบหลบก่อนไม่งั้นมันเจอ
ไม่ไม่รู้ดิให้เกียรติสองเพราะไม่มี sniper
สู้ครับสู้ครับ
เดดโดโคล่ามาร์ค
เออไม่มีของ
เต็มแล้วเต็มแล้วถังเต็มแล้ว
โอเค
โอเคคือ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปด้วยเฮ้ย
เออโดน bandit เลยค่ะช่วยด้วย
รอผมด้วยครับ
โอ้ bandit ทั้งสองตัว้
ขึ้นไปแล ว
มึงเอาของกูขึ้นมา
รอด้วยครับคุณ
ขึ้น
bandit ทั้ง
ขึ้นมาเลยครับกด
กีด
สองคนน่ะ
G ครับกด G
อย่าเพิ่งไปนะกำลังขึ้นรถไปตามเนี่ย
bandit ทั้งสองคนช่วยผมด้วย
เฮ้ยโอ้นะ
ใครวะ พี่แมน
ช่วยผมด้วย
เย้
ว่าบัณฑิต
ผมสู้กับ bandit
รถรถใกล้พังยังผมจะได้ซ่อม
อยู่ตอนตายแล้ว
เอา network เงี้ยมึง
เอ๊มีรถ
ผมยังไม่เคยกด
ไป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 ตรง
ช่วยน้องเนย
แม่งไม่ขึ้นถนนอ่ะ
นู้นนะครับรถจี๊ปครับมีสองทีครับ
ผ่าเลย
โหสามเลยเหรอวะ
ช่วยน้องเนยด้วย
เยี่ยม ตรงเนี้ยแหละ
เอ้ยใครวะ
โอ้ย bandit สองคนอยู่บนอยู่บนหลังคาผมกำลังสู้กับมันอยู่
เฮ้ยแถวนี้มี bandit เหรอ
ผมกำลังไฟกับมันอยู่
นี่ไงเขา ขโมยขโมยใครขโมยใครนี่ไงสองคนเจอแล้วเจอ
ต่อเลยฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
bandit อยู่บนหลังคา
โห
ใครวะ
ไอเชี่ยแม่งใส่ ghillie suit อยู่ครับ
มันก็ลงไปแล้ว
เตรียมมายิงฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เร็ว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 
แล้วกูขึ้นยังไงวะเนี่ย
โอ้กูกูจะไม่ออกจากรถเลย
ขึ้นยิงไม่ได้ต้องไอ้สัตว์มึงไม่รอดอย่
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นไปครับ
กระดูกหักไปแล้วเลือดไหลกันแล้วหน้าสั่นกันแล้วเนี่ยโอ้โหหมดหมดจุดอ่ะ
า ปะ ขึ้นไปฆ่ามันเนี่ยอย่าเพิ่งกำลังไปช่วยจะขึ้นไปฆ่าเนี่ย
มันจบแล้วอ่ะ หมดละชีวิต
กูกำลังขึ้นไปฆ่าแล้ว
ใครวะ วอซิงแมนใช่ไหมเนี่ยู
มึงเสร็จก ไอ้สัตว์
ใช้ painkiller ก่อนจะตายแล้ว
อยู่ไหนมึง มันอยู่ไหนละ
คนไหนวะ
ไอ้นั่นอยู่ไหนละ
มันอยู่บนหลังคาครับ
ไอ้ ghillie suit ที่มันใส่ไปไหนละ
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วอยู่นี่
ไหน
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน
ไหนไหนไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างบน บนหลังคา
ราคาไหนวะ
ผมเหลือสองนัดเอง
บนหลังคาเลยเฮ้ยสองคนน่ะ
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยพวกกูไอ้พวกกูพวกกูพวกกูอยู่บนหลังคาพวกกูอยู่บนหลังคา
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยใครก็ได้ใครมีมอร์ฟีนบ้างใครมี
ไม่เจออ่ะ
ไม่เห็นมีใครเลย
มอร์ฟีนบ้าง
ไม่
เฮ้ย
หันหลังหันหลัง
เจอไม่เจอไม่เจอใคร เจอแต่
ใครมีมอร์ฟีน
นี่นี่นี่
พวกเราเนี่ย
บ้างครับ
นี่
ไอ้ผู้ใส่กิริสูแม่งหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บ
เอาเฮ้ยงงอ่ะเอา
เพื่อนเราหมดเลยเพื่อนเราหมดเลย
แม่งแกแม่งใส่กิริสูจะมายิงอ่ะ
เอาส่งนึกว่าแบนดิต
เฮ้ยมีน้ำมันมีถังน้ำมันอยู่มี
เนี่ยรถคันนู้นรถคันนู้นรถคันนู้นพวกมันรถคันพวกมันเดี๋ยวไปเก็บให้
engine ด้วยมีล้อด้วย เฮ้ยผมเก็บแล้วของ
นึกว่าบันดิต
bandit
อะไรอะไร
ผมเก็บของ bandit มามันมี engine มีล้อมีน้ำมันเต็ม
จริงดิเอามาใส่หมดเลย
เฮ้ยใครมีอาหารให้ผมบ้างใคร
เอามาซ่อมรถเลย
engine หนึ่งล้อหนึ่ง
มีอาหารให้ผมบ้างผมไม่มีอาหารแล้ว
engine หนึ่งล้อหนึ่ง
เฮ้ยชุดทหารใครวะ
ผมอ่ะผมมามีล้อตัวผมอ่ะตัวผมอ่ะตัวทหาร
มี engine ล้อหนึ่งอะ
ไอ้ชุดทหารใครครับเนี่ย
อ่ะมีล้อ ในตัวพลทหารอ่ะ
เฮ้ยอย่าบังดิ
ผมครับผมครับ
เก็บมาครับผมเก็บมา ผมเก็บมาแล้ว
ผมอยากได้บ้างว่ะ
แค่เอ้ย
เดี๋ยวผมไปดูรถพวกมันก่อน
เฮ้ยมารักษาผมหน่อยรักษาผมหน่อย แลนแอดมารักษาผมหน่อย รันแอดรันแอด
ดูใส่แม่งกดออกแน่เลยวะ
เลยเป็น
รักษาผมหน่อยผมมีผมมีอยู่ผมมีอยู่
นี่หนึ่งคันครับ
รักษา
เฮ้ยใครยิงปืนเฮ้ยใครยิงปืนใคร
นะฮะ
น่าจะ
ยิงปืนใครยิงปืน
รันแอดมารักษาหน่อยเนี่ยผมทิ้งของให้
โอ้ยผมตายแล้วเนี่ยเฮ้ยใครใครยิงปืนวะ
เฮ้ยใครวะ ผมไม่ได้ยิง
ไอ้เชี่ย
ใครอะ
ขาดทุกอย่างเลยนี่ว่ะ
เฮ้ยมันซุ่มอยู่มันซุ่มอยู่ในป่ามันซุ่มอยู่ในป่า
อุ้ย
หลบอยู่หลังรถก่อน
ซุ่มอยู่ในป่าวะ
ตายแล้วตายแล้ว
เออได้ได้มามึง
เออมันซุ่มอยู่ในป่าสองคน
โอ้
อ้าวเฮ้ยซาซิจีตายแล้ว
ลาก่อนครับเราตายกัน
เอาตายแล้วตายแล้ว
เว้ยแล้วไง
ตายกันหมดเลยเนี่ย
ตายแล้ว
ครับเองครับ
เลยกู
ระวัง
เหลือแค่สามคนตอนนี้เหลือแค่สามคน
ติดลบสามหมื่นเลย
ผมกำลังจะฆ่าตัวตาย
แม่งยิง
โดนโดนซุ่มยิงกันดิเฮ้ย
ตายเลยอ่ะ
เอ เค เฮ้ยเจอ เอ เค ครับ
เจอมีกระสุนไหม
ไม่มีแต่เจอปืน
นั่นไง
ใครเกิดอะใครอะอ้าวตายอีกแล้ว
ขึ้นรถดิวะ
อ้าว
เออ
เฮ้ยใครวะน่ะ เมื่อกี้ใครตายต่อหน้ากูเลยเนี่ย
ขาดหนึ่งล้อไอ้ห่าทำได้ไหม
ผมเนี่ยผมเนี่ยตายเนี่ย
ไอโอแฝดฝาแฝด
คนไอ้ซอมบี้ซอมบี้
เกิดเกิดอยู่ที่ใกล้ๆอีกแล้วโชคดีจังเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
ตายครับ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เกินไหนวะเกินไหน
ลง
เกิดอยู่ที่เดิมอะ
ลงดี
ผมเกิด
เออ
อ๋อ
อยู่ที่ที่เมืองอะที่เมืองที่เราอยู่กันนะเมื่อกี้
แม่งแต่ละคันแม่งไม่ได้เรื่องเลย
เดี๋ยวผมไปเอาของก่อน
เมืองหนึ่งหรือว่าอะไร
เมืองที่เราอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ที่เราสู้กับ bandit อะ
อ๋อ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวผมไปดูของกัน
ระวังระวัง
รอผมด้วย
อะไรก็
ผมอยู่ตรงสนามบินล้างว่ะ
ในเมืองนั้นมีใครรอดมั่ง
ผมยังรอดอยู่ผม
ผมผม
ไม่มี
ยังรอดอยู่รอดสามคน
เอฟเอฟ
เออไอ้วัคซีนยังรอดอ่ะ
โอเค
พวกเราพวกเรา
ผมโดนซุ่มว่ะ
เหลือสามคนเนี่ยแถวเราเนี่ย นาย
โดนซุ่ม
ตายต้องแถวแถวไหนบ้างเนี่ย ไอ้ยอันนี้ระเบิดใช่ป่ะรถคันเนี้ย
เร็วเดี๋ยวต้องวน
โหระเบิดหมดเลยนี่ว่า
เมืองนั้นมีปราสาทนะครับเอ้ยคุณคุณคุณเทพ
ครับ
มีไอเอ็กแล้วก็
คุณเทพ
ครับ
เมืองนั้นมีปราสาทปะ
เทพหนึ่งคน
อะไร
เมืองนั้นมีปราสาทปะ
มีมี
เออเออนั่นแหละ
มีเอ็กกับเทพเนี่ย ตอนนี้อยู่
เดี๋ยวผมเก็บของก่อน
ที่เดิมมีเอ็กกับเทพอยู่แล้วก็ผม
เอ้ยมี map มี map มีโอ้มี skin ด้วยเก็บ skin กัน
คนที่เหลือเป็นไหนหมดวะอยู่ทะเลทราย
ผมอยู่ตรงแถวไก่
โข
มอฟรี
เฮ้ยเจอรถ
แม่งแต่ละคนอยู่ทะเลทรายทั้งนั้น รับไม่ได้ว่ะต้องหาล้อ
เฮ้ยผมอยู่ไหนวะ
มันกูเก็บของอะไรไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยใคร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 เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยใครใคร
ใช่
โอ้ย
เฮ้ยแล้วทำไมกูมาเกิดตรงน้ำวะ
ใครใคร
อุ้ยเลื่อนผมเหลืออยู่สองร้อย
เออยิงเหรอยิงเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเลือดเลือดติดลบแล้ว
ไหนวะ ไหนมันอยู่ศพมันอยู่ไหน
เฮ้ยผมเจอรถใต้น้ำอ่ะผมเจอรถอยู่ในใต้น้ำอ่ะ
ไม่รู้อะ ตายอีกแล้ว
เอาเฮียขาดทุกอย่างเลย
ใครดูหนังวะ
เอ้าตายอีกแล้วโอ้เป็นไรวะ
รถบัสอ่ะรถบัสระเบิดยัง
บ้านผม
โรงพยาบาลระเบิดแล้ว
รถบัสอ่ะ
ระเบิดแล้ว
แล้วศพมันอยู่ไหนศพมันอยู่ไหนเมื่อกี้
ตายแล้ว คุณเทพเกิดไหนวะ เฮ้ยทำไมเจอแต่รถวะ
เกิดอยู่ทะเลทรายอ่ะ
อ้าวตรงไหนอะ
ไอ้ตรงที่มันจะวิ่งไปวิ่งมาจะเจอปั๊มน้ำมันอ่ะปั๊มน้ำมันตัวเอ็กใหญ่
จี พี เอส เยี่ยม
ใครเกิดอยู่ริมทะเลป่ะ
อ๋อ
น้ำมันนะเลยไม่ใหญ่
ผมผมผม
อ๋อ
เจอกันเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน
ผมก็ขับรถไป
เจอกันที่ปั๊มน้ำมัน
เอาเฮียรถดับ
ผมฆ่าตัวตายเหรอ
engine ไม่มี กรรม ไม่มี engine อะ ปั๊มน้ำมันไหนวะ
อะไรนะ ไอเสื้อมันอยู่ไหนวะเชี่ยมันเสื้ออะไรวะ
ใครอยู่ไหนกันบ้างอะ
ผมอยู่ริมทะเลครับกำลังจะขึ้นไปปั๊มน้ำมัน
โซดา
ปั๊ม
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ทะเลทรายปะ
ครับครับครับใช่ครับ
ผมอยู่ที่เครื่องบินร้างว่ะ ไอ้ Vaccine Man ก็ถึงจริงๆไม่ยอมตาย
ผมบอกแล้วผมอยู่นานครับ
เออไม่ไม่ยอมตายอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นเขาตายหมดแล้วอ่ะ
เนี่ยมี เอ็ม สี่ แต่ว่าไม่มีกระสุน เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
เออ ตายตาย
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ตายไป
มีคนนะมีคน
ตายตาย
ซะตายตายตาย
ไอ้นี่ไงกิริสูตรกูเจอแล้วไอ้ห่าอยู่ข้างบนครับ
ตายครับตาย
แม่งใส่กิริสูตรยิงข้างบนข้างบนอ่ะ
ตายตาย
มึงเสร็จกูกูมีกระสุนแล้ว
แม่งฆ่าเลย
เร็วเร็ว
ที่กูหาที่ขึ้นก่อนแค่นั้นแหละ
ตายเลย ที่ขึ้นที่ขึ้น
กูหาที่ขึ้นก่อนนะมึงเดี๋ยวรู้เลย ระวังมันอยู่ข้างล่างข้างบนครับ
รู้ว่าตาย
ไอ้เชี่ยขึ้นไม่ถึง
ผมกำลังวิ่งไปปั๊มน้ำมันครับ
ปอมปอมปอม
ปั๊มปั๊มปั๊ม
อยากฆ่าตัวตาย
มึงเสร็จกูไอ้รถระเบิด
ไปเลยครับ
แฟดแฟดนรกเราจากกันปะ
มึงเสร็จกูมึงเสร็จกูแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยเจอกระเป๋า
ไอ้
มึงเสร็จ
ดีครับ
แฟดนรกเราไปแล้วครับ
กูอยู่ไหน
เออใช่ครับไปแล้ว
You got not radio drive อะไรวะ
อ้าวหายไปไหนแล้ว ศพแม่ง ไอ้ตัวตัวแม่ง รถระเบิดหมดแล้วอ่ะ
อะไรวะแชมป์
อ้าวเฮ้ยตายหมดเลย
เอ็งนะครับ
เจโดโคล่ามาร์กไอ้ห่าแม่งอยู่ไหนเนี่ย
โตแม่ง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
คาตาน่ามา
เอ็กตายอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไงข้างล่างข้างล่าง
ผมมีคาตาน่าผมมียูซี่
เออฆ่าแม่งเลยกูไม่สนหรอกแม่งใคร
เอ็กตายแล้วเอ็ก
ไอ้เชี่ยมึงมึงบั๊กไงวะเนี่ย โอ้โหมึงมึงทะลุเลยเหรอโอ้โห ไม่มี อาร์ พี จี
จะเกิด
โอ้ฮะ
ไม่มี อาร์พี จี โปเหรอ
ตายตาย
โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ไม่อยู่แล้ว
จัดหนักไปเลย
ก็ที่เธอคงจะฆ่าตัวตาย
ไม่อยู่แล้ว อาร์ พีจีโปด้วย
ฆ่าเขาเลย
ไอ้ห่ากูหนีละเนี่ยผมรอดคนเดียวเนี่ยออกเกมแม่งเลย
เฮ้ย ใครวิ่งผ่านกูไปอ่ะตายแน่มึง
ออกเกมก่อนนะตอน